จากนี้ไปจะเป็นทางคดเคี้ยว ยี่สิบสี่ กิโลครับ ขึ้นทาง ภูทับเบิก เป็นทางที่สนุกครับ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปมาให้ดูกัน แย่แล้วครับ ฝนตกแล้ว มาได้แค่กิโลนิดๆฝนตกแล้ว จะนอนยังไงเนี่ย กระดาษกาวไม่ได้ทนน้ำด้วยเซ่เปียกหมดแล้ว เออ มันคืนนี้มัน ตอนนี้ผมจอดอยู่ที่จุดชมวิว ทับเบิกครับ ความสูง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมตร แต่ว่ามองไม่เห็นอะไรเลย มันสูงมาก ปวดฉี่ฉี่ก็ลงไปไม่ได้ สูง ตอนนี้อยู่ที่เขาเรียกว่า Heaven Hill ครับ ทางที่จะไปทับเบิกก็เห็นมันท้าทายก็เลยขึ้นมา น่าจะสูงก็สวยจริง สวยจริง แต่ตอนขึ้นน่ะไม่มีปัญหาครับ แต่ตอนลงนี่สิลืมคิดไปว่ามันจะลงยังไง เออ ถ้ามันลื่นก็คง เลือกข้างนู้นดีกว่า ถ้าข้างนี้ตกเจ็บแน่ ไม่น่าสนเลย แม่สูงสูงเอาวะ มาถึง ที่กางเต็นท์ของทับเบิกครับ ยอดทับเบิก อำเภอหล่มเก่าสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตร เหนื่อย เหงามาก ไม่มีใครเลย ถ้าเป็นหน้าปกติหรือหน้าเทศกาลนะครับ ตรงบริเวณนี้เนี่ย จะเป็นที่ขายของหมดเลย ด้านนั้นก็ก็เป็นที่ขายขายของขายกันหมดเลย แล้วคนเต็มมาก ครั้งที่แล้วที่มา แต่ครั้งนี้นี่ ว่างเปล่า ว่างเปล่ามากๆ ตอนนี้ฝนก็ตก แล้วก็ไม่มีที่พักครับ ที่พักส่วนใหญ่เนี่ยที่บอกที่ผมบอกว่าไม่มีเนี่ย เพราะว่าที่พักส่วนใหญ่มันอยู่บนดอย อยู่บนที่โล่งอะฮะ แล้วฟ้ามันผ่าน่ากลัวมาก ไม่นิยมอย่างแรง แล้วก็ไอ้เจ้าตรง ด้านนู้นเนี่ยที่เป็น ที่เป็น จุดที่สูงที่สุดที่ว่าจะพาไปเนี่ยไปไม่ได้ครับ เพราะว่าเขามีก่อสร้างอยู่ ไม่ไม่ปลอดภัยที่จะขึ้นไป งานนี้แห้วฮะ
เยอะแยะ
สนุกไหม
ตอนเช้า ตอนเช้าไปไกลนู่นนั่นไง
นู่นเลยนะ
นู่นเลยไกลสุดเลย
เหรอไปทำอะไรครับ
ไปไปที่ลำปางอ่ะใช่ไหมว่าจะตอนเช้าอ่ะไปที่ลำปางอ่ะ แล้วก็พอพอดีมาตรงนี้ก็ฝนตก
อ้าวเปียกเลย
หนาวก็หนาว
คุณแม่ไปไหนครับ
เป็นแม่อยู่บ้าน ต้องมีพ่อ
นี่ นี่คือหลงมานะ อ้าว มีหลงมาด้วยแล้วกลับบ้านไงอะ
เจอ อะไรดี
หนาวเนาะ
หนาวก็หนาวกลับไม่ได้ละมั้ง หนาวก็หนาวกลับไม่ได้แล้วว่า
ก็นอนนี่แหละน้องเนาะ นอนบนรถ หรือไง
ตึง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 
น้องครับยุ่งแล้วครับ รั่ว ฮ่า รถรั่วโอ้ยหยดติ๋งติ๋ง เอาไงเนี่ย